น้องหน้า
นี่ใช่ไหม
นิดนึงเออเห็นมันหงุดหงิดจ้ะ
ฟันสวยมากค่ะ สวยเกินไปคิดเงินเพิ่ม เออสวยจริง เหมือนแบบเกิดมามีฟันนี้เลยนะ
อืม ฟันสะอาด
อืมทรง
ใช่ฟัน
ฟันสุขภาพดี
ก็ดีเนาะทรง
แปรงฟันดี
ทรงดีอะไรดี
ตายคิดว่ามันทำง่ายๆนะวีเนียร์ มันไม่ได้ง่ายๆเนาะอื
ใช้คนเยอะ
ใช้เวลานานด้วยเนอะคุณพี่เนาะ
ม อืม
มันก็ต้องแบบว่าเป็นเหมือนงานละเอียดจริงๆเนาะงานศิลปะ
มันต้องหลายขั้นตอนนะ ใช่ หมอต้องละเอียดด้วยนะ
อืม
หมอต้องเยอะ
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าง่ายใช่ไหมที่มะนาวบอกว่าทำวีเนียร์สวมๆก็เสร็จอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ตอนแรกไม่เข้า ไม่เข้าใจวีเนียร์ก็รู้จักแต่ไอ composite อะไรแค่นี้ไง
เออ เออเออ
อือหือ
แล้วก็เริ่มมามามาคิดว่าเอ๊ะ อ๋อมีมันมีกอฟันด้วยเหรอวีเอ๊ะมันเป็นวีเนียร์ยังไงก็เลย ค่อยๆเออลองเข้าไปศึกษาดูแต่ก็ยังไม่ได้รู้แน่ว่ามันเป็นยังไงเนาะลึกซึ้งตอนเนี้ยละทำเองอะรู้แล้วโอ้มัน
อืม อืม อืม
แต่ที่แน่ๆคือ
ไม่ใช่แบบว่าเอาฟันมามาล้างแล้วก็มามาแปะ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 มันต้อง
อลังการ แผ่นเยอะดีไซน์อีกเนาะ
แต่ที่แน่ๆคือ
อืม
อะไรนะก่อฟันนิดเดียวนะคะที่นี่
ใช
อย่าว่าเลย
่
ตอนนี้คุณหมอที่ทำให้ก็อยากแก้ฟันตัวเองแล้ว
ก็เดี๋ยวนี้ฝีมือมันก็สวยขึ้นเออ
เออ อืม
ละมุนขึ้น
สวยจริงอะไรจริงนะคะเคสพี่มะนาว
เนาะละมุนเนาะ
อืม
ละมุนมาก
ละมุนเลยอ่ะ
ฟันไม่เสียมากกอน้อยที่สุด
ค่ะ แล้วก็
แล้วดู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 ลักษณะของฟันแต่ละคนเนาะ
ใช่ใช่
อืม
หลังจากทำก็ต้องมีเวลามาเคลียร์คราบกาวแล้วก็
อืม
เออใส่รีเทนเนอร์อีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนเช็ครายละเอียด
อืม
โอเค
สวยเนาะ เนี่ย
เนี่ยพอเคลียร์คราบกาวแล้วมันก็จะ clean ทุกอย่างขัดเงานะคะ
ขัดเงาด้วยเธอฉันก็ขัดเงาไปด้วย
โหแล้วมัน ดูเป็นฟันซี่ๆอ่ะ
ปลายมันเลิศปะ
อืม
จะบอกให้ กี้เห็นฟันที่อาหรับอิมิเรตส์แล้วนะที่ที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
ที่เขาทำมาจากต่างประเทศอ่ะ ก็คือ อันเนี้ย
ที่เป็นริ้วๆใช่ไหม
ใช่ที่เป็นริ้วๆมีความเป็นริ้วนะคะแล้วก็ จะบอกว่าไออาหรับอะงานยังไม่ละเอียดเท่าที่ไทยเลยนะเท่าที่ฮาชิเลยนะเพราะอะไรปะ
เวอร์
มันจะไม่เป็นซี่แบบเนี้ยทุกคนข้างบนอะมันจะเป็นพืชติดกันหมดเลย
เป็นบล็อกบล็อกอ่ะ
อืม
เขาชอบแบบนั้นไงเป็นสไตล์ยิ้มแน่นๆเนาะ
ใช่ แล้วก็
เต็มเต็ม
เขาเรียกว่าอะไรร่องฟันมันจะไม่ชัดแบบนี้นะคะถ้าทำที่ฮาชิเดนทัลคลินิกอะ ที่ฮาชิเท่านั้นนะ ฟันก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นขอบชัดแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าคุณหมอแบบใส่ใจในการทำจริง
เป็นขอบซี่
มองแล้วด้านด้านข้างมีขอบมี curve นะ
ๆเออ
ใช่มันมี curve
เป็นซี่อืม
มันมันจะดูเป็นวีเนียร์ที่แบบธรรมชาติแต่สวยเกินธรรมชาติ
สำคัญ แต่สวยกว่าธรรมชาติ ธรรมชาติทำทำไมก่อนไม่ต้องทำ
เออ สวยกว่าธรรมชาตินะคะทุกคนเห็นไหม
แต่นี้สวยกว่า
เออสวยจริงอะไรจริง
อันนี้สวยเนาะ
สวยมากค่ะ
ก็ชอบ สีมันกำลังดีอ่ะไม่แบบ
ละ
ไม่ไปไม่มา
ละ ละเห็นไปเมนเตชินะบอกว่า บอกให้รอก่อนเพราะว่าฝีมือจะพัฒนาขึ้น แล้วให้มากกี้ทำก่อนทำไม
เออ
หาคุณหมอค่ะ
ของเธอก็ใส
อืม
ของเธอก็ใส
ใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้วอืมนี่ทำมาให้มันลองต้องหลายตัว
อืม อืม
สรุปก็ชอบอันยาวอยู่ดี
เออ อันนี้มันทรงยาวหน่อยเนาะอืม
ใช่ ทำให้สั้นกับยาวนะก็เลื่อนยาวอยู่ดี
อืม
แต่มีคนชอบเยอะนะแบบนี้แบบว่าเป็น
อืม
ฟันยาวหน่อยนะ
ฟันกระต่ายนิดๆแต่ไม่ใช่แบบ
อืม
กระต่ายแบบโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยกระต่ายแบบธรรมชาติ
ไป
ถ้าให้เทียบกับฟันเก่าแล้วอันเนี้ยสวยกว่าเยอะ
เออสวยกว่าเยอะจริง
อืม
อันนี้มันจะเป็น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขอบชัดอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน
อืม
อืม สวย
สวยแบบธรรมชาติลงโทษ
<laughs> เลยฟังก์ชันลงโทษ
อ่ะดูฟันหมอฟังบ้างสิ
ไม่เอา
อืม <laughs>
เป็นฟันรุ่นเก่า
รุ่นเก่า
ตกยุคแล้วนะคะ
เออ
เนี่ยเลย
ไม่เอา
มันเต็มไปนะอันเนี้ย
เศร้าอ่ะโดนแซว
เออ
ตอนนั้นก็ทำไม่เก่งเนาะ
ของหมอสีอะไร
สาม
อ๋องานสีงามเหมือนกันหมด
หุยแต่ลายฟันก็ชัดอยู่นะเอาดี
มันชัดไป
อืม
มันชัดแต่ไม่มีริ้วข้างล่างอ่ะ
ๆหรอ อืม
เนาะแน่น
เอาละโอเคฟันสวยจริงๆนะคะเคสนี้ประทับใจเป็นไงบ้างพอเพื่อนๆมาเขาเรียกว่าอะไรมาคอมเมนต์เราเยอะๆว่าสวยมากฟันสวยมากทำที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ปลื้ม
ปลื้มใจไหมคะพี่มะนาว
ปลื้มมากอืม
ไม่เพราะว่าฝึกยิ้มด้วยตอนแรกพี่มะนาวยิ้มแล้วแบบกล้ามเนื้อข้างล่างมันทำงานเยอะ
อืม โบท็อกซ์ด้วย
ไอ้ตรงนี้ไงอ่ะโบมันเพิ่มเหรอ
โบด้วยโบก่อนเข้ามาด้วยมันก็เลยยิ้มเป็นอย่าง
อ๋อ อ๋อ เลย
พี่
นี้
ยิ้มแบบ
มะนาวพูดถึงฮาชิเดนทัลคลินิกนิดนึงว่าตัดสินใจถูกไหมคะที่เลือกมาทำที่ฮาชิเดนทัลคลินิก
ตัดสินใจถูกและถูกต้องแล้วเพราะว่า มัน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  มันมีหลายขั้นตอนมากถ้าเกิด
มีหลายขั้นตอนมาก
คนไม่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 เลยไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องครอบวีเนียร์เนี่ยนะก็จะไม่รู้ว่าโอ้ยมีกอฟันเจียฟันเอ็กซเรย์โอ้หลายขั้นตอนกว่ามันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่า
อือหือ
โดยรวมแล้วคือ ถูกใจมาก
แล้วคุณหมอใส่ใจจริงๆเนาะที่นี่
โอ้คุณหมอละเอียดมาก
ละเอียดมาก
บ๊อบป้องละเอียดมาก
ขอบคุณนะคะ
เคยไปทำฟันที่ไหนแล้วแบบคุณหมอละเอียดเท่านี้ไหม
ฮะ
ไม่น่ามีคนเยอะเท่าฉันแล้วเธอ
ไม่
เคยไปทำฟันที่ไหนแบบว่า
นางนางละเอียดมากอืม
แล้วคุณหมอแบบคุยเยอะเท่านี้ไหมให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุยเยอะแล้วก็กันเองแล้วก็ให้เวลาเรา
อือหือ
ไม่เร่งไม่รีบแบบ ดูเช็ค
จนกว่าจะพอใจเนาะ
ทุก อืมทุกมุมทุกองศา
เพราะฉะนั้นทำฟันต้องที่ไหนคะ
แล้ว ที่ฮาชิ เซ็นทรัลคลินิกค่ะ
เดนทัลคลินิกนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณคุณหมอเจ้าของคลินิกเขาใส่ใจจริงๆนะนะทุกคนบอกว่า
อืม
น่ารักมากๆใครมาทำก็ประทับใจที่นี่นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่า